เบิ่งอาหารการกินสองฝั่งโขงครับผม วันนี้พี่น้อง วันพฤหัสเดี๋ยวผมมาวันพฤหัสแต่ที่จริงตลาดนัดไทยลาวมีอยู่2 วัน ครับผม พ่อค้าขายปลาครับผมขายปลาขายหมักทั่วเขียนแหงครับ เห็นพี่ต้นมานี่ยัง เพิ่นมาแล้วบ่ ผู้ว่าทาง ผู้ว่าทางอุบลมาแล้วบ่
มาเลยครับมาแล้ว
<laughs> ครับผู้ว่าสิเป็นปลาไหลครับผมพี่น้อง ปลาไหลบักหอยหอยเดือก็มีครับผมเนี่ย หอยเดือพี่น้องมีหลายผู้ใดเคยกินหอยเดือส่วนมากเขาเอาไปลวกกินกับแจ่วจังซี่นะครับ
กิโลเด้อจ้ากองละ100
เอาไปลวกกินกับแจ่วว่าสิเป็นไก่บ้านครับผมโซนตอนนี้ ไก่บ้านไก่แบบสดๆเลยครับพี่น้องไก่เป็นกิโลกิโลเป็นตัวเป็นตัวแล้วพี่น้องมันขาย บางเจ้าก็ขายบ่คือกันสินะครับ ไข่เวียดนามครับผม ลูกละ10 บาท6 ลูก50 บาทครับบ่ว่าจะเป็นปลาแดก หอมครับผมปลาแดกหอมปลาแดกนัวส่วนทั้งนี้
นางขายปลาแดก
มักกอยครับผม ผู้ใดเคยกินพี่น้องกอย กอยเป็นถังบักใหญ่เลยครับพี่น้อง มาเป็นถุงเพิ่นก็ขายนี่ เป็นถุงผู้ใดเคยกินครับ กอยบายหมากกล้วยจังซี่นะครับ หมากกล้วยครับหมากกล้วยส่วนมากเพิ่นเอาไปเฮ็ดกล้วยสาบจังซี่นะครับ เพิ่นเอาไปเฮ็ดกล้วยสาบก็มีของอยู่ของกินบ่ว่าสิเป็นหน่อบายจังซี่นะครับผม แมลงรวมครับพี่น้องแมลงรวมที่มันเป็นไข่แล้วก็มีบ่ว่าจะเป็นแมงแคงคอแมงแคงคอลูกตอจังซี่นะครับ ของอยู่ของกินตามฤดูกาลครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยหอยหอมครับผม ส่วนทางนี้หอยหอมเป็นจานจานละ50จานละ100 บาทนี่แม่แล้วบ่
ก็ได้
บ่ว่าจะเป็นนอสารครับ นอสารแม่คือเอาของมาหน่อยแต่แม่ขายเบิดบ่
ขายหมดแล้ว
โอ้ขายดีเนาะแม่เนาะมื้อนี้เนาะ
นี่ขายดี
ของแม่ปกติ ปกติแม่เรามาหน่อไม้ต้มอิหยังเราหลายเด้เครื่องอยู่เครื่องกินเพิ่น หลายแฮงว่าจะเป็นแมงจีปูมครับแมงจีปูมที่เพิ่นเอาขี้ออกแล้ว โอ้ขายดีเนาะแม่เนาะ
ขาวที่มันอยู่ในมะพร้าว
แมงจีปูมครับ
5 โล 2 โล
แมงจีปูมเนาะแมงจีรอนี่ครับผม ครับผม มื้อนี้แม่ค้าขายของดีบ่ซั่นของอยู่ของกินว่าสิเป็นบักขามป้อมบ่พี่น้อง บัก ขามป้อมแม่นแหนบักขามป้อมนะบักสะมอนมีทั้งบักขาม บักขามป้อมบักขามกับบักสะมอกันมานี่ บักสะมอกับบักขามครับผม เอาไปกินส้มครับพี่น้องของอยู่ของกินเบิ่นโอ้ย ผักเน่า มักกูดไปซั่นบักพริกผักหอมครับผมโซนทางนี้ ของอยู่ของกินหลายแฮงพี่น้องมารอไล่ครับไปตลาดนัดบ้านนาโอ้ตลาดนัดธาตุพนมครับผมมีทุกวัน จันทร์ในวันพฤหัสมีอยู่2 วัน ใกล้สิฮอดบุญห่อข้าวเลยครับ ป้าทอมแม่เราครับ ปลาครับปลาเนื้ออ่อนและปลาย่อนปลาในครับผม พี่น้องมันขายของดีดีได้ไหม ส่วนท่านขนาดปลาเพิ่นยังเบิดครับผม ปลาหมักพริกแห้งหนังเข้มพี่น้องแถวบ้านโกสิมครับบ่ว่าสิเป็นไข่เป็ดไข่ไก่เพิ่นขายเบิดแล้วช่วงนี้บ่ว่าสิเป็นปลาเป็นกบเลย พะแยงจักบาทครับหน้านี่
100ครับ
โอ้เป็นแยงหนึ่ง 100กบหน้าแท้แล้วอ่ะ
กบหน้าแท้
<laughs> ไข่แล้วขายเบิดบ่ว่าสิเป็นดูกตอครับดูกตอคุ้มนี่ ตอหลุมหรือตอคุ้มพี่น้องของอยู่ของกินตามฤดูกาลอีสานบ้านเฮาครับผม บ่ว่าจะเป็นลูกตอหัวเสือแมงแคงครับ บ่ว่าจะเป็นแมงแคงแมลงร่วมลูกตอมันนะครับ ของอยู่ของกินหลายลูกช่วงในฤดูกาลลูกตอหลายแห้ง ตอขุมครับพี่น้องตอขุมดูมันสิใหญ่ครับผม
ตัวนั้นนะ600ตัวนี้นะขีดละ60จ้ะ
โอ้ขีดละ60 บาทพี่น้องลูกตอหัวขุม เป็นตอนอนเบนตอหัวเสือครับ ของอยู่ของกินครับตอหลุมนี่ขีดละ60 บาทครับพี่น้องตอขุมเนี่ยของกินเป็นแมลงร่วมเป็นจานเลย ของอยู่ของกินครับหลายแห้ง นอสารครับพี่น้องนอสารกอยไปสินะครับ ลูกต่อปลารสครับผม เพราะว่าจะเป็นสมปลาไหลครับพี่น้อง ปลาไหลผู้ใดมักเอาไปผัดเผ็ดบ่จะเป็นกบหน้ากับปลาคอครับ ผักพายมันจะได้เป็นผักพายมะขามพี่น้องของเปรี้ยว ของเปรี้ยวปลารสครับบ่ว่าจะเป็นหั่งตอลูก แมงจีรอหรือว่าแมงจีโปมครับผมของอยู่ของกินครับ ปลานางพี่น้องโซนทางนั้นปลาแต่สะออนปลานางปลานางหรือว่าปลาเดืออ่อนน่ะนะครับผมปลาเนื้ออ่อนหั่งตอลูกตอหลายแห่งปลานางมันผักบุ้งจังซี่ปลาที่เพิ่นใส่เอาขี้ออกให้แล้วก็มีของอยู่ของกินหันหลายครับแมลงว่าจะเป็นแมลงร่วมครับผมช่วงนี้แมลงร่วมแมงแคงไปซั่นนะครับ แมงแคงปลาส่วนนั้นจะเป็นปลาธรรมศาสตร์พี่น้องเพิ่นเอาขามาขายจังซี่นะครับ บักกะบกมีเด้อพี่น้องเห็นบ่บักกะบกเพิ่นโซนทางนี้ของอยู่ของกินนะครับผมพี่น้องตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับผม ปลานางพี่น้อง โอ้ยปลานางเพิ่น ว่าจะเป็นปลานางลูกตอครับ ช่วงนี้อาหารก็แบบตามฤดูกาลครับผม ลูกตอกับแมงขี้โปมนี่หลาย พี่น้องมากล้วยตานีครับพี่น้องมากล้วยตานีเฮาที่เฮาไปตำสุ่มมานะครับผมนี่เครือบักใหญ่ๆเลยครับ กล้วยตานีหมักหอย หอยหอมเลยครับผมนี่หอยหอมขะเมาเพราะว่าจะเป็นกบหน้ากอยครับผมของอยู่ของกินตลาดนัดไทยดาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมพี่น้องมารอหลายมีทุกวันจันทร์และวันพฤหัสมีอยู่2วันบอกกอยเพิ่นเอากอยมาขายครับผมใกล้สิฮอดบุญห่อข้าวแล้วกอยก็เริ่มหลายหลายช่วงนี้ปีนึงได้กินอยู่เทื่อนึงครับพี่น้องกอยก็หลายกอยหลายบรรยากาศสดๆสี่แยกพามาเบิ่งอาหารการกินสองฝั่งโขงครับผม แมงจีโปมเพิ่นครับผมว่าจะเป็นแมงจีโปมแต่ก็เฮ็ดก็มี เป็นจานบางเจ้าก็จานละ100 บาทมีจานละ50 บาทก็มีที่เพิ่นเอาเคียวให้แล้วนั่น ของอยู่ของกินนี่หลายแฮงครับ เห็ดปวกพี่น้องสะออนบ่เห็ดปวกเพิ่น เห็ดปวกเป็นจานนั้น100 บาทก็มีว่าจะเป็นเกาลัดครับผมส่วนท่านนี้ มาเกาลัดลูกตอแมงแข้งสินะครับ สนับสนุนเพิ่นบ่นี้ ของอยู่ของกินพี่น้องใกล้สิฮอดบุญห่อข้าวแล้วก็เพิ่นมาซื้อของไปใส่ห่อข้าวนำนี่นะ มักเป็นไม้อ้อยไฟจังซี่ครับผมเพราะว่าสิเป็นเครื่องจักสานครับผมส่วนทางนี้ ป้าถูกของพี่น้องผู้ใดเคยเห็นของของงามแห้งอีดี ของเพิ่น ของงามๆแห้งอีดี หน้าร้านพี่น้องมื้อนี้คือคืนเด้ของอยู่ของกินแม่พ่อค้าแม่ค้าก็มาหลายบ่ว่าสิเป็นของซื้อของขายก็มีหลายเด้พี่น้องเอ้ย ส่วนใดเพิ่นมาซื้อของไปใส่แบบห่อข้าวจังซี่นะครับ ข้าวเมาหมักเบนอะโวคาโดครับผมโซนทางนี้ บ่ว่าจะเป็นปลาแห้งปลาแรงร่วมปลา นิ่นบ่ว่าจะเป็นปลานิ่นแต่ก็หมักหอยหอมครับข้าวโพดเพิ่นโซนทางนี้ปลาโถข้าวโพดเพิ่น ข้าวโพดเป็นถุง ถุงละจักบาทครับหน้าข้าวโพด ถุงละ20 บาทครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นหมักพริกครับ หมักพริกกับปูนาผักขะยาบ่ได้เคยส่วนมากเพิ่นเอาไปกินกับแบบกับแกงหน่อไม้นะพี่น้อง มันเผามีเด้อพี่น้องมันเผานี่เห็นบ่ว่าจะเป็นมันเผาหัวปีจังซี่นะครับ บรรยากาศตลาดนัดธาตุพนมครับผม มื้อนี้ผมมาสายหน่อยจักหน่อยบ่มีทั้งเข็น มีทั้งรถพ่วง ข้างครับทุกคนบ่ว่าจะเป็น อาหารการกินครับมันไปซั่นมันพวกมันอันนี้บ่ว่าสิเป็นมันแต่ก็เผือกจังซี่นะครับผม บรรยากาศยามสดๆเช้าๆครับผมมื้อนี้แยกพามาเบิ่งอาหารการกินครับ กะหล่ำไม้กวาดครับผมโซนทางนี้ โอ้โซนครับ บ่ว่าจะเป็นกระดำไม้กวาดมีหลายบักพริกส่วนใดจะเป็นโซนเกษตรกรครับผมโซนทางนี้ หอยหอมกิโลละ70 บาทครับผมส่วนท่านนี้หอยหอมเพิ่นเป็นกิโลกิโลละ70 บาทเด้อพี่น้องเด้อ หอยหอมหมักพริกสะออนบักพริกบักพริกงามแห้งอีดี ปูแรงครับผมปูแรงครับผมพี่น้องส่วนท่านนี้บรรยากาศครับ
เอาของค่ะ
กระเทียมกิโลละ60 บาทที่มันแกะเป็นถุงถุงละ20 บาทก็มีว่าจะเป็นปลาแห้งครับผม อะไรอะ ครับ ครับผมคงอยู่กินว่าจะเป็นบักพริก <laughs> จานบักพริกเราเป็นจานเลยครับผมคนน่ะบรรยากาศครับพี่น้องของอยู่ของกินมันครับว่าจะเป็นปลาแห้งครับ ปอกจานบักพริกข้างหน้าเลยว่าจะเป็นบักอึครับผม มันจะเป็นแผงเลยปลาแห้งมันเป็นแผงแผงละ10 บาทครับ ของอยู่ของกินมันก็มันหลายแห้ง